อ้าวทำไมอ่ะการออกกำลังกายมันต้องดีต่อสุขภาพสิออกกำลังกายมากๆร่างกายจะได้แข็งแรงไงแล้วทำไมถึงทำให้มีลูกยากล่ะทำไมถึงไม่มีลูกสักที
One, two, three, come on!
เชื่อสี่ข้อนี้ก็เลยยังไม่มีลูกสักทีถ้าอยากมีลูกต้องฟังทางนี้ค่ะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพยาบาลแม่จ๋านะคะ ปัญหาเกี่ยวกับภาวะมีบุตรยากท้องไม่ท้องยังไม่ท้องสักทีปล่อยมาตั้งนานก็ยังไม่มาสักทีแม่จ๋าได้รับคำถามแบบนี้บ่อยมากเลยค่ะแล้วก็เห็นใจนะคะคนอยากมีเนี่ยก็อยากมีจริงๆค่ะรอตั้งนานเจ้าตัวเล็กก็ยังไม่มาสักทีแล้วบางคนนะคะก็มีความเชื่อแปลกๆแล้วก็มีความเชื่อที่ไม่ค่อยถูกต้องเกี่ยวกับภาวะมีบุตรยากค่ะเกี่ยวกับการดูแลตัวเองที่จะทำยังไงให้มีเจ้าตัวเล็กสักทีนะคะ ในคลิปนี้แม่จ๋าก็เลยรวบรวมมาให้นะคะเกี่ยวกับสี่ความเชื่อผิดๆนะคะเกี่ยวกับการมีเจ้าตัวเล็กค่ะใครที่ยังเชื่อแบบนี้อยู่นะคะก็อาจจะมีส่วนที่ทำให้เจ้าตัวเล็กยังไม่มาหาคุณสักทีค่ะ สี่ข้อความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับการมีเจ้าตัวเล็กมีอะไรบ้างใครยังเชื่อแบบนี้อยู่เปลี่ยนด่วนเลยนะคะหนึ่งนะคะเขาบอกว่าอัตราของภาวะมีบุตรยากเนี่ยสาเหตุที่ทำให้เกิดภาวะมีบุตรยากเนี่ยมาจากผู้หญิงมากกว่าผู้ชาย อันนี้เราต้องได้ยินกันบ่อยๆแน่เลยเอะอะเนี่ยทำไมไม่ท้องสักทีทำไมไม่ท้องสักทีเป็นเพราะผู้หญิงมีปัญหาแน่ๆเลยใช่ไหมคะก็เลยไม่ท้องสักทีอันนี้เป็นความเชื่อที่ผิดนะคะองค์ประกอบที่ทำให้ผู้หญิงตั้งครรภ์มีเจ้าตัวเล็กได้เนี่ยไม่ได้ขึ้นอยู่กับผู้หญิงเพียงฝ่ายเดียวขึ้นอยู่กับทั้งสองฝ่ายค่ะเพราะองค์ประกอบสำคัญที่จะทำให้คุณผู้หญิงตั้งครรภ์มาจากไข่ของผู้หญิงแล้วก็อสุจิของผู้ชายเพราะฉะนั้นนะคะถ้าสององค์ประกอบนี้ไม่สมบูรณ์ไม่แข็งแรง ผิดปกตินะคะก็จะทำให้การตั้งครรภ์ไม่สามารถเกิดขึ้นได้ค่ะและจากตัวเลขนะคะเขาพบว่าในอัตราส่วนนะคะที่มีความผิดปกติของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหญิงหรือชายเนี่ยก็อัตราเท่ากันค่ะจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ และคู่ที่มีภาวะมีบุตรยากอีกประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยพบว่ามีปัญหาทั้งคู่เลยค่ะทั้งหญิงและชายและอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ของคู่ที่ไม่มีบุตรนะคะ ไม่สามารถทราบสาเหตุได้ค่ะเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าคู่ไหนเนี่ยยังไม่มีบุตรสักทีนะคะก็ไม่ต้องโทษตัวเองค่ะไม่ต้องโทษคุณผู้หญิงหรือคุณผู้ชายเพียงแต่นะคะถ้าหากว่าคู่สมรสไหนนะคะที่ไม่ได้คุมกำเนิดนะคะแล้วก็มีเพศสัมพันธ์สม่ำเสมอสัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้งติดต่อกันเป็นเวลาหนึ่งปีนะคะแล้วยังไม่สามารถตั้งครรภ์ได้แนะนำว่าคุณทั้งคู่เลยค่ะทั้งคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายควรจะไปพบแพทย์เพื่อตรวจหาสาเหตุของภาวะมีบุตรยากทั้งคู่ค่ะ ความเชื่อที่สองนะคะเชื่อกันว่าคนอ้วนเท่านั้นที่มีภาวะมีบุตรยากที่มีลูกยาก อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ ไม่จริงนะคะ เพราะไม่ใช่แค่เพียงผู้ที่มีน้ำหนักเกิน หรือมีภาวะอ้วนเท่านั้น ที่จะทำให้เสี่ยงต่อภาวะมีบุตรยาก ผู้ที่มีน้ำหนักต่ำกว่าเกณฑ์ ผอมมากๆ อันนี้ก็เสี่ยงต่อภาวะมีบุตรยากเช่นเดียวกันค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าคู่สมรสนะคะ วางแผนที่จะมีบุตร ถ้าหากว่าคุณอยู่ในภาวะมีน้ำหนักเกิน ภาวะอ้วน ก็ควรจะลดน้ำหนัก แต่ถ้าหากว่าคุณผอมมากๆ ไม่ว่าจะฝ่ายหญิงหรือฝ่ายชาย ผอมมากๆ คุณก็ควรจะดูแลสุขภาพให้แข็งแรง ให้มีน้ำหนักตามเกณฑ์มาตรฐานค่ะ สามนะคะ การออกกำลังกายหนักๆ ดีต่อการมีลูก ทำให้มีลูกง่าย อันนี้ก็ไม่จริงเช่นเดียวกันค่ะ อ้าว ทำไมอ่ะ การออกกำลังกายมันต้องดีต่อสุขภาพสิ ออกกำลังกายมากๆ ร่างกายจะได้แข็งแรงไง แล้วทำไมถึงทำให้มีลูกยากล่ะ ทำไมถึงไม่มีลูกสักที เคยสังเกตไหมคะ คนที่ออกกำลังกายมากๆ แบบ perfectionist เลยนะคะ ออกกำลังกายทุกวัน มีไขมันไม่ได้เลย ต้องมีแต่กล้ามเนื้อ กินก็ไม่ค่อยกิน กลัวจะอ้วน กลัวจะมีไขมัน ควบคุมอาหาร ออกกำลังกายนะคะ หรือผู้ที่เป็นนักกีฬาอาชีพ ออกกำลังกายตลอดเวลา มี มีอาชีพเป็นนักกีฬาต้องออกกำลังกายตลอด การออกกำลังกายมากๆนะคะ ร่างกายไม่มีไขมันเลย มีแต่กล้ามเนื้อ ก็มีผลทำให้ฮอร์โมนผิดปกติได้ค่ะ เพราะไขมันเนี่ยมีผลต่อฮอร์โมนของเราค่ะ ไขมันมากไปก็ฮอร์โมนผิดปกติ ไขมันน้อยเกินไปก็ฮอร์โมนผิดปกติค่ะ เพราะฉะนั้นการออกกำลังกายอ่ะดีนะคะ ดีต่อสุขภาพแล้วก็ดีต่อการมีบุตร แต่ต้องออกกำลังกายแบบพอดีพอดีค่ะ ไม่มากไปนะคะ แล้วก็ไม่น้อยเกินไปจนปล่อยให้ตัวเองอ้วน ออกกำลังกายแต่พอดีช่วยให้มีบุตรง่ายค่ะ และสี่นะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะเคยมีลูกมาแล้ว แต่ก็มีโอกาสนะคะ ที่คุณจะมีลูกยากได้ อันนี้จริงค่ะ ถึงแม้ว่าสามีภรรยานะคะ ที่เคยมีบุตรมาแล้ว และอาจจะทิ้งไปนานนะคะ มีบุตรคนแรก แล้วก็ทิ้งไปนาน คุมกำเนิดค่อนข้างนาน แล้วตั้งใจว่าจะมีคนที่สอง เอ๊ะ แต่ปล่อยมาแล้วเนี่ย ทำไมไม่มีสักที ทั้งที่เคยมีคนแรกก็มีแบบง่ายๆ นั่นมันเป็นเพราะว่าถ้าร่างกายมันเปลี่ยนแปลง โดยเฉพาะอายุที่มากขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะหญิงหรือชาย โดยเฉพาะคุณผู้หญิงนะคะ เมื่ออายุมากขึ้นเนี่ย ไข่นะคะ ที่ตกจากรังไข่จะมีจำนวนน้อยลง แล้วก็ไข่เนี่ยก็จะมีเปลือกที่หนาแล้วก็แข็งมากขึ้น แล้วไข่ก็จะแบ่งตัวยากขึ้น จึงทำให้อัตราการตั้งครรภ์ของคุณผู้หญิงที่มีอายุมากขึ้นเนี่ยลดลงเรื่อยๆตามอายุที่มากขึ้นค่ะ ใครนะคะที่กำลังรอเจ้าตัวเล็กอยู่ แล้วยังมีความเชื่อทั้งสี่ข้อนี้อยู่ก็อาจจะต้องเปลี่ยนแนวคิดนะคะ และถ้าหากว่าคู่สมรสไหนนะคะที่ไม่ได้คุมกำเนิด มีเพศสัมพันธ์สม่ำเสมอสัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้งนะคะ ติดต่อกันเป็นเวลาหนึ่งปีแล้วนะคะ แต่ยังไม่สามารถมีบุตรยังไม่สามารถตั้งครรภ์ได้นะคะ แนะนำว่าควรจะไปปรึกษาแพทย์คลินิกมีบุตรยากนะคะ ก็ไม่ได้หมายความว่าการไปปรึกษาเนี่ยจะหมายความว่าเราเนี่ยมีลูกยากนะคะ เพียงแต่ว่าไปหาสาเหตุ บางคู่เนี่ยอาจจะมีสาเหตุเพียงเล็กน้อย ก็สามารถกลับมาแก้ไขบ้าง ก็สามารถกลับมามีบุตรเองได้ตามธรรมชาติ แต่ถ้าหากว่าทิ้งไว้นาน อายุมากขึ้น สุขภาพเปลี่ยนไปเรื่อยๆ โอกาสของการตั้งครรภ์ก็จะยิ่งน้อยลงนะคะ ตามอายุที่มากขึ้นค่ะ หากมีปัญหาอยากปรึกษา inbox มาพูดคุยกับแม่จ๋าได้นะคะ ขอให้ทุกคู่สมหวังนะคะ เจ้าตัวเล็กมาอยู่ด้วยเร็วๆค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ